สวัสดีทุกๆท่าน ตอนนี้ผมก็กำลังกลิ้งไปข้างหน้า ด้วยความเร็วคงที่และค่อยๆหยุดลง ผมนั้นเป็นธาตุหิน ซึ่งถ้าผมกระโดดขึ้น
ผมก็จะเป็นธาตุน้ำ แต่ถ้าผมพุ่งไป
ก็ไปเป็นไฟ
แล้วก็เป็นน้ำแข็ง โอ้ย ถ้าเกิดจะพากหลายเสียงขนาดนี้แล้วก็ ตายดีกว่าไป แล้วก็เป็นลม
แล้วก็เป็นน้ำ
น้ำแข็ง น้ำแข็ง ต้องสู้ให้ได้สิ เสียงเป็นเสียงไหนไม่รู้แล้วเนี่ย แล้วก็เป็นลมนะครับ แล้วก็เป็นไฟครับ แล้วก็เป็นน้ำแข็ง
แล้วก็เป็นหินนะครับ
แล้วก็เป็นลมนะครับ
แล้วก็เป็นหินนะครับ
แล้วก็เป็นลมนะครับ แล้วก็เป็นไฟครับ แล้วก็เป็นน้ำแข็งครับ เป็นน้ำแข็งเอง โอเคครับ เป็นลม
<coughs> โอ้ย สวัสดีทุกท่านนะ เข้าสู่ Element โฟร์ แอล นะครับตะกี้นี้ก็อย่าไปฟังเลยฮะ อะไรก็ไม่รู้นะครับผม ก็พยายามดัดเสียงนะ ให้เหมือนกับ อืม ธาตุอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ละธาตุ อือฮึแล้วถามว่าตอนนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่เหรอ ผมกำลังหาวิธีนะฮะ อ่า ในการพาทุกๆท่านนะครับ ผ่านด่านไปให้ได้นะครับผม โอเคนะฮะ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ โอเคนะฮะ โอเคนะครับผม ผมก็พาทุกท่านผ่านได้แล้วอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ ลงไปใน ลงไปในท้องนะปะ เละ อย่าบอกว่าเลอะ นึกว่าเริ่มที่เดิม เอาอีกแล้ว โอ้โห ผ่านยากอีกแล้ว ผ่านยากอีกแล้วนะครับ ผมก็เป็นหินนะครับผม ก็ต้องผ่านยากแล้ว
ผมก็เป็นน้ำแข็งนะครับ ส่วนหนูเป็นลม เป็นลมไปแล้วค่ะ เป็นลมไปเลยค่ะ
เป็นลมไปแล้วนะครับ ผมเป็นน้ำแข็ง
หนูเป็นลม
ผมเป็นน้ำแข็งนะครับ จะพูดอะไรกันนักหนาเนี่ย เงียบไปสักพักหนึ่งได้ไหมครับ คุณลมคุณน้ำแข็ง รอสักครู่เอออ๋อ ผมรู้แล้วครับ ระหว่างที่ผมลงนี้ ผมก็จะเป็นหินนะครับผม เสร็จแล้วพอผมกำลังขึ้น ผมจะเป็นลมนะฮะ อ่า อืม เอาอีกละ แล้วก็จะกลายเป็นไฟทุย ไม่ใช่นะ นี่นะฮะ กลายเป็นหินก่อนนะครับ ขึ้นกลายเป็นลม แล้วก็กลายเป็นน้ำแข็ง เพราะน้ำแข็งนั้นโดนน้ำไม่เป็นไร กลายเป็นหิน กลายเป็นลม กลายเป็นน้ำแข็งนะฮะ กลายเป็นหิน กลายเป็นลม อือ กลายเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยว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 น้ำแข็งในน้ำแข็งไหนแกวะ โอเค ลงไปเป็นหิน ใช้จังหวะขึ้นมาเป็นลมแล้วก็เป็นน้ำแข็งพุ่งขึ้นไปลงไปใหม่เป็นหิน พุ่งขึ้นมาเป็นลมเป็นน้ำแข็ง ลงไปใหม่เป็นหิน อ่าอ่าอ่าไม่ใช่เป็นหินละ โอ๊ย อ้าวเป็นหิน ลอยขึ้นมาเป็นลมแล้วก็เป็นน้ำแข็งแล้วก็เป็นลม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 แล้วก็เป็นไฟแล้วเป็นน้ำแข็งแล้วก็เป็นหินแล้วก็เป็นน้ำแข็งแล้วก็ผมผ่านต้นไม้สามต้นนะฮะ แล้วก็ ไหลลงไปข้างล่างแอนเดอร์กระโดดดึบดึบดึบเพื่ออาจจะมีอะไรข้างบนแต่ก็ไม่มี เอ่อ dead end อ้าว dead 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 end เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบจบแล้วเหรอครับ แสดงว่าผมก็โอเคนะฮะอาจจะ โอเคนะฮะไปแล้วฮะ ผมคิดถูกคิดผิดเนี่ย ผมขอลงไปข้างล่างใหม่อีกรอบหนึ่งได้ไหมขอเริ่มใหม่ขอเริ่มใหม่แต่กี้นี้กำลังมาสวยๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห อึส อ้าว ไม่โดนอีกนะ อึส ชัวฟิวไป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 โอเค อ้าวขึ้นมา เอิม เอิมเอิม ไม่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  โอ้โหไม่ได้เหมือนเดิมครับ แต่ถ้าเกิดว่าจังหวะนี้ผมกลายเป็นลมล่ะ ผมก็จะได้ ได้หลุมดำมาหนึ่งหลุมนะครับขอบคุณมากครับผม ฟืบ ฟืบ โอเคครับผม พอไหลลงมาแบบนี้ โอ้ยเกือบแล้วอ่ะ
ว้า ไปแล้ว
ถ้าจังหวะนั้นผมเป็นลมนิดนึง อย่างเงี้ยแล้วก็ผมเป็นลม แล้วก็เป็นเจ้าหนี้ นั่นไงผมว่าละ อืม อือหือ โอเคครับผม ก็อย่างที่ทุกท่านเห็น มันก็มันก็โคตรยากเลยนะ ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ยากนะฮะบางทีผมก็ต้องคำนวณอะอะ แล้วก็ลงมาเป็นหินก่อนโอ๊ย อะ พี่ให้ผมมาอยู่ข้างล่างนี่เลยเหรอ โหดไปมั้ง โหดไปมั้ง โหดไปแล้วดูซิกระโดดไม่ขึ้นแล้ว อ่า โอเค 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 ไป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  go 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 let's go let's go โอเค อย่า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 เพิ่ง อ่า เรา โอ้ยากเลยทีนี้นะฮะตะกี้นี้ไม่น่าพลาดเลยนะครับผม ก็พลาดแล้วก็ไม่รู้จะขึ้นยังไงแล้วนะฮะ ดูสิครับ ไปแล้วครับ นั่นไงครับ <laughs> เอาเรื่องเลยอ่ะ โอ๊ย ถ้าเกิดว่าขึ้นมา แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ไหลลงมา โอเค ลองลองใหม่ ลองใหม่ ลองใหม่ ไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น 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 โอเค โอเค แล้วก็จมลงไปในน้ำก่อน อึด อึด จม แล้วก็กลายเป็นลม เสร็จแล้วก็กลายเป็นไฟ แล้วก็ โอ้ย เกือบกลายเป็นลม อึส อึส อ้าว กลายเป็นหินก่อน แป๊บนึง ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆ อ้าว โอเค โอเค อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค อ่าฮะ แล้วก็กลายเป็นหิน โอ้ แล้วตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย มันมีหลุมอุกกาบาตเพื่ออะไรล่ะครับ หรือว่าเพื่อให้ผมไต่ขึ้น ปึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ ลงก่อน ลงก่อน เป็นหินก่อนเนาะ โอเคครับ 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 โอ โอเค อ่า เนี่ยแหละได้แล้วนะฮะ ฟับไหลมา โห เป็นช็อตที่นานมากครับผม ต้องบอกว่านานทีเดียวใน ในด่านนี้นะฮะ โห สุดยอดเลยฮะ โอเคครับผม โอ้ย ผมลืมกลับมาเป็น นี่นะครับ โอเคครับผม มีพลังงานอยู่ตรงนั้นนะฮะ โอเค ขึ้นมา ขึ้นมา เก็บพลังงานได้ไหม เก็บได้ โอเค เอาลงมา ขึ้นมา ไปแล้วครับ เป็นลมแล้วครับ อืม เป็นลมแล้วฮะ ขอยาดมหน่อยฮะ อือหือ โอ๊ย อือหือ โอเค โอเค ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปนะฮะ ผ่านต้นไม้ผ่านอะไรมาหลายอย่างแล้วนะ No way bust down ไม่มีทางแต่ก็ลง ผมกะว่าจะขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วก็ให้มันเป็นแรงเหวี่ยงระหว่างลงนิดเดียวพอนะฮะ อ่า เพื่อให้การวงสวิงเนี่ย เนี่ย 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 อย่างเงี้ยฮะ สวยอย่างนี้ใช่ไหมครับ โอ้ย ไม่ทันครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าเกิดผมทันผมจะทำให้ดูนะครับ สมาธิอะไรล่ะ อ่ะ มัวแต่จ้อง โอ้ย โอเคนะฮะ อย่าไปเครียดกับมันนะฮะ บอกว่าอย่าไปเครียดนะฮะ คนเล่นเริ่มเครียดละ โอเค เอา โอเค อย่างนี้แหละ อ่า โอเค อย่างเงี้ยแหละ ได้แล้ว คัมแบ็กนะครับ นี่คืออะไรเนี่ย โอ้ย ผมไม่รู้ว่าข้างล่างมันข้างล่างเนี่ยมีให้กระแทกลงไปนะฮะ แล้วก็ข้างบนเนี่ย โอ้โห อ่ะ ผมลองกระแทกลงไปดู Black Under ผมมาผิดทางหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าผมมาผิดทางหรือเปล่า โอ้ย แล้วทำไมมัน เดี๋ยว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  หืม แล้วข้างบนมัน โอ้โห ผมพลาดข้างบนไปได้ไงเนี่ย ข้างบนมันน่าจะเป็น อ่า หลุมดำนะครับ ก็ ด่านนี้ สี่สิบสอง เก็บหลุมดำไปได้หนึ่ง แล้วก็บรอนฟรัก ใช้เวลามากที่สุดแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะ พีมี มี continue อีกเหรอ นี่แค่ด่านเดียวนะ หืม หืม Part two My Complete Part three Real Power อือหือ อือหือ โคซี่ อืม ก็ จบ part สองไปแล้ว อ่ะหมายหมายหมายถึงในเกมนะฮะ แล้วก็เข้า part ที่สาม แต่แต่ในคลิปของผมเนี่ย อันอันอันนี้คือ part ที่ห้าหรือเปล่า ใช่ไหม อ่า ใช่ครับผม น่าจะเป็น part ที่ห้านะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ในโอกาสหน้า เจอกันใหม่นะครับ See you again next time นะครับ เวลาต่อไปเจอกันนะครับผมกับ Element โฟร์ แอล นะฮะ สุดท้ายก็ฟังเพลง มันๆไปครับผม เชิญครับ อืม Part two My Complete อืม Part two My Complete.